ก็ไม่มีอะไรมากครับพอดีอารมณ์ค้างว่าจะขึ้นมาโชว์ตีลังกากับเบนสักรอบสองรอบ
ไหนโชว์ผมก่อนหน่อยเดี๋ยวผมทำตาม
เห็นหนังมันสนุกก็เลยอยากจะมาตีลังกาโชว์บ้างรอบๆนะ
ไหนยืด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 ไหน twerk เหรอ twerk มัน Mission Impossible ใช่ไหม เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สนุกเนาะ ผมว่าบอกเลยจริงๆมันตลกมากมันมีแบบหลายๆแบบจุดที่มันแบบ comedy เนาะ
แต่หนังก็เป็นหนังแอคชั่นนะ
แต่มันก็ action ไงเราแค่แบบประทับใจ
ครับครับ
ประทับใจ
ผมรู้เลยว่าคุณไม่เคยดูภาคก่อนๆนะคุณแบบ
เฮ้ยผม
คุณหันมาถามผมตลอดเลยพี่คนนี้ภาคที่แล้วเขามีปะ
ไม่ก็ผมอยากจะรู้แบบข้อมูลแบบแบบ
พี่ อ๋อเชิงลึกข้อมูลเชิงลึก
รายละเอียดเชิงลึกไงเพราะคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ไง
ครับอ๋อโอเคครับได้ครับไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรผมครับสักหน่อย ครับก็ไม่มีอะไรครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่วันนี้มากันเออเยอะมากเลยแล้วก็ เออ ก็ <laughs> ขอบคุณทางเมเจอร์ด้วยนะครับที่ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้มาร่วม
ขอบคุณนะครับ
มาร่วมสนุกร่วมดูหนังด้วยกันนะครับ ชอบชอบทุกชอบถักไอ้เมื่อกี้ครับที่รถไฟมันค่อยๆหล่นทีทีละขบวนทีละขบวนทีละขบวนใช่ใช่
เออมันไม่หยุดสักทีเนาะ
มันไม่หยุดสักทีใช่พี่จีนบอกเป็นเป็นกูตายกูตายตั้งแต่โบกี้แรกแล้ว เป็นชอบฉากไหนครับ
ผมผม ชอบฉากไอ้ที่เขาดึงดึงไอ้เนี่ยดึงดึงมา สะพานแล้วก็แบบดึงไปดึงหน้ากากเขากัน
ลองเดินไปดึงพี่จัดนะ
ใช่ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าตัวจริง
อ๋อผมก็ตัวจริงผมก็ตัวจริง
หรือจริงๆออกมาแล้วเป็นทอมครูซ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมปลอมตัวมาผมปลอมตัว เออปลอมตัว
เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะ ครับเดี๋ยวก็จะไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่มากันวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณทางเมเจอร์ด้วยนะครับจัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณเจอนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ครับ